แต่ลูกใหญ่แล้วยังบุกินได้ลูกคอยโอ้ยนางงาม
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะครับผมเป็นตลาดบ้าน
กินข้าวกับยังมื้อนี้ไป
แม่อันตลาดนี่อันตลาดอย่างเกาะ
ตลาดคลองถม บ้านสีชมพู
ตลาด
ตลาดคลองถมบ้านสีชมพู
จ้า
มันมีเฉพาะช่วง
วันเสาร์กับวันพุธ
มีวันพุธกับวันเสาร์ 2 วัน
วันเสาร์กับวันพุธนะครับ
วันเสาร์นะใหญ่เต็มเบิด
อ๋อวันเสาร์น่ะเต็มหมด แต่ว่าถ้าตลาดน้อยนี่คือมีแค่นี้บ่แม่
มีแค่นี้เลย
อ๋อ
ตลาดวันเสาร์น่ะเต็มหมดนี่
มื้อนี้มันน้อยมื้อนี้นะคะไฟพุ้น
เขาจะไปเบิ่งบั้งไฟ
คันปกติมันก็สิหลายอยู่
อ๋อ
ว่าเขาจะไปเบิ่งบั้งไฟ
ตลาดนี้ขายหยังเนี่ยแม่
ขายหมดทุกอย่าง
ของป่าเฮ็ดมีบ่
ของป่า
เฮ็ดมีหรือยัง
เฮ็ดมีคันมียามมัน
คันยามเฮ็ดกันมี
คันยามเฮ็ดกับ เฮ็ดยามเฮ็ดน่ะมีแต่เฮ็ดเต็มที่
นี่จ้ะ
คือหอมอยู่ไร
อ้าว
ยามหน่อไม้หน่อมันมีเบิดอะไร หมักไม้หมากหยังก็มีเบิด
อืม
มีเบิดทุกอัน
ซื้อบักหมีจนจักบาท
เด้หน่อไม้นี่หน่อไม้ก็50บ่แม่
20 บาท
โอ้หน่อไม้20 บาท โอ้หน่อไม้20 บาทนะมะ เอาไม้ผมเนี่ยอันหนึงซะอันนี้ เอาตัวนี้เด้อ
จ้ะ
แกงหน่อไม้ใส่แมงจุจี้
กินบ่เป็นแม่ <laughs> นี่หน่อไม้20 บาทนะครับ โอ้หมอหมีก็ได้ขายเนาะแม่
ได้ขายก็เท่าไหร่ เจ้าก็เอาสองกล่องโลดเจ้าก็ได้เก่ง
นี่
มันจะได้หลาย
หน่อไม้10 บาท20 บาท อันนี้ก็ขนุน
10 บาท
ไก่ ไก่กับไข่อันใดเกิดก่อนกันแม่ ไก่กับไข่อันใดเกิดก่อนกัน
ไก่นะ
ไก่กับไข่
ไก่แล้วเกิดก่อนไข่เกิดน้ำหลังเลยเนาะ
<laughs> แม่นบ่แม่ โอ้
นายเรียนจะหมดโจทย์
นี่ครับผม ตลาดบ้านสีชมพู
ก็กายนี่ก็มาลูกาให้ยายแต๋วซื่อ
มีเขียด มีปลาดุก โอ้โอ้
ก็มาดำซอยยายแต๋วจ้าปลาช่อนจ้า
ปลาช่อนเนาะแม่นี่ โอ้ปลาช่อนเขียดน้อย
จ้าเขียดติ๊กเขียดน้อย
อันนี้เขียดติ๊ก
จ้าเขียดติ๊กอันนี้นะแม่ไข่ เรียบร้อย แม่ไข่อย่างดีนะคะนะ
หามาแต่ไสแม่นี่
ก็ไปก้านเอาตำห่วยนะจะดูอ่างบ้านดงน้อยผู
ได้หลายปานนี้บ่แม่
จ้าหลายๆมันฮ้อนนะมันออกแล้วออกหากินน้ำ
การจะคนนี่ได้หลายปานนี้นี่
สองอาการผู้เดียวแต่หักสองมื้อแล้วการนะ
โอ้ ครับ โอ้ผักหนามก็มีเนาะนี่ผักหนามป่าบ่
จ้า จ้าพักน้ำอันดูในป่าอันในห้วยนะจ๊ะบ่แม่นป่าได้
อืม โอ้โหน้ำผักหนามในห้วย
คนบ่เกิดในป่าได้ <laughs> เกิดในห้วย
ผักหนามก็มี เขียดก็มี
ผักธรรมชาติ มะกล้วยกวีละ10 บาทเด้อ
กล้วยก็10นะครับ กล้วย
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าจ้า
อย่างแม่นี่ อ๋อ
ไม่ได้ขายแพง เอ็ดมาหลายก็ขายมันหมด
ตล มีของขายนะครับ เป็นตลาดตามฤดูกาลนะครับ มีมด มีซูเนล มีหน่อไม้หน่อมัน มีผักหญ้าค่าไทยนะครับ รวมไปถึงหมักถั่วดิน มีข้าวนำ อันนี้หมักยาง โอ้โมเมนหมักยาง หมักต้อง ป๊าดคุณแม่ ผมคอยมาไกลๆนึกว่าหมักยางกำลังจะมาซื้อ หมักตอง <laughs> โอ้ย
ต้องหวานเด้อ
ผมก็ว่ามักยาง คอยมาบักไก่นึง
จะเอามาใส่บ่
ก็ละฮ้อนเนาะแม่
มกยางนะมกลูกโป๊กบ่
ที่ไปเมื่อ